ไม่รู้มีกี่ตัวนะครับผมยังโอ้เยอะเหมือนกันนะ ครับก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องสวนเกษตรหงาแม็กโฮซิ่งลิงข่วนรวมคลิป วันนี้อยู่ แถวทุ่งนาครับจะมีคลองส่งน้ำเล็กๆนะครับดักคอนโดปลาไว้นะครับหรือไอ้โง่นะครับ นี่ครับที่ปทุมธานีนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับก็จะมีเบ็ดประมาณสิบหลังนะฮะ ใส่เหยื่อปลาหมึกไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เมื่อคืนก็ไม่ได้มาหยามมาดูด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องกู้ไอ้โง่อ่อนครับพอดีเขาจะ ข้าวเขาออกตวงนะครับพอดีเขาจะ สูบน้ำออกนะครับ เดี๋ยวข้าวมันจะเพราะข้าวพันธุ์นี้มัน <coughs> ยังไงล่ะถ้าออกรวงแล้วเขาต้องเอาน้ำออกนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูนะครับ ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาทำเดี๋ยว ไปย้ำเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูเบ็ด ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมากู้ดู ดักไว้วันเดียวนะครับดักไว้เมื่อวานตอนเช้านะ ชุดก่อนก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไม่รู้จะมีตัวพวกปูเต่าเข้าเยอะนะ วันก่อนก็ได้ปลานิลนะครับ แต่ไม่ใช่คางดำครับปลานิลธรรมดานะ เดี๋ยวไปดูเบ็ดนะครับนี่ ผมกู้มาหนึ่งหลังแล้วครับ นี่ครับ ซื้อมาใหม่ๆ <laughs> ใส่ปลา ขึ้นไปข้างบนหมดแล้วนะ ไม่เห็นมีตัวเลย นี่ครับอีกหลังหนึ่ง นะครับเมื่อกี้ผมลื้อออกแล้วนะครับ มีตัวอยู่นะครับ มีตัวอยู่นะครับเมื่อกี้ผมไปกู้เบ็ดเสร็จนะครับ นู่นนะ มีตัวอยู่ครับ ไม่รู้คางดำหรือเปล่าถ้าคางดำมาถึงปทุมนี่แย่เลย <laughs> ผมมาทำงานนู่นครับไซต์งานแถวนู่นครับ ที่แมคโครสีส้มนะครับ มีตัวอยู่ครับเพื่อนๆเดี๋ยว ปลดหลักก่อนครับ ไม่รู้มีกี่ตัวนะครับผมยังโอ้เยอะเหมือนกันนะ โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้ แจ่มเลยครับเพื่อน อู้ อู้นินไซใหญ่ โอ้ อู้ ไซโลครับนั่น พอดีเขาจะสูบน้ำนะครับตรงนี้ นู่นครับมีปลา สร้อยด้วยครับ ปลาลูกปลาตะเพียนหรือปลาสร้อยไม่แน่ใจ ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ ขอถ่ายรูปแป๊บนะครับ สวยงามมาก โอเคนะครับ นี่ถ้าถ้าเจ้าของเขายังไม่ ไม่รีบสูบน้ำนะครับ work เลยนะครับตรงนี้ ปลามันวิ่งออกจาก ไอ้ ข้าวนี่นะครับ ปลามันวิ่งออกจาก ทุ่งนานะครับ เข้าดีนะครับ ฝั่งนี้ไซส์ใช้ได้ครับฝั่งนู้นไม่ค่อยมีนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองส่งน้ำแต่ว่า จะมีแบบ แคมป์คนงานนะครับเขาซักพงซักผ้า เมื่อกี้ผมเห็น ตรงเครื่องซักผ้าตัวนี้ มันน่าจะแพ้พวกน้ำยาปรับผ้านุ่มพวกผงซักฟอกตรงนี้นะ ปลาเห็นปลาตายครับปลาสร้อย ปลาขะแยงนะ ตายเกลื่อนเลยตรงนั้นนะครับ แต่คลองฝั่งนี้นะครับคนละล็อกนะมาทางนี้นะ เล็กๆฝั่งนู้นจะตื้นๆนะครับไม่ค่อยมีน้ำนะครับฝั่งนู้นนะ วันนี้เขาจะสูบน้ำเสียดายเดี๋ยวจะเปลี่ยนหมายไปดักนะครับ ก็จะไปดักไปฝั่งนู้นครับที่ผมดักลอกไว้ ซื้อลอกมาใหม่นะครับดักไว้นู่นนะครับต้นกล้วยนู่นนะ นู่นประมาณต้นกล้วยนู่นนะ ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวก็จะไปดูเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถือว่าได้แต้มอยู่นะฮะ สวยงามทีเดียว เดี๋ยวทำการ ฝากเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ช่องสวนเกษตรงาแมคโครซิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ลงหม้อปรุงเครื่องแซ่บๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ภาพสวยๆไปฝากหน่อย